สวัสดีจ้า วันนี้ก็วันที่ 15 มิถุนายน
มันรถไปหาเห็ด
2568 จ้า
รถไปหาเห็ดเด้นี่
วันนี้ก็ได้
อุ้ยไปหาเห็ดดงใดมาโพด
ฤกษ์งาม ยามดีจ้า ชาวบ้านด่านม่วนตำบลพังเคนอำเภอนาตาลจังหวัดอุบล
เอาตายยอดวิวโย ถ่ายบรรยากาศเพิ่นไปหาเห็ดว่า
ก็ได้ ตั้งกลุ่มร่วมตัวกันลงแขกดำนาจ้าลงแขกดำนานี่คือรถมาจอดหลายๆนี่บ่แม่นไปหาเห็ดเด้อจ้าเด้อ นี่คือมาดำนาจ้าชาวบ้านด่านม่วน ร่วมแรงร่วมใจกันตั้งเป็นกลุ่ม ลงแขกดำนา เมื่อนี่4 ไร่จ้าเมื่อนี่ดำนา4 ไร่ ก็จะประมาณ ดำประมาณ3 ชั่วโมงก็แล้วดอกจ้า4 ไร่เนาะเมื่อนี้มา4 ไร่ แต่ว่า ก็คือสิแล้วไวอยู่หน้า4 ไร่เพราะว่าเมื่อนี่89ชีวิตจ้ะ89ชีวิตเด้อเมื่อนี้ เกือบถึง90ขาด90อยู่คนหนึ่งจ้ะมา98คนจ้ะ กำลัง จะลงลกกะผู้ลงลกกะผู้ดำ แบ่งสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งไปดำกลุ่มหนึ่งลก กะกะงามงามนี่คือบรรยากาศทางอีสานบ้านเฮาช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหน้าเนาะ ส่วนมาก มันจะมีแต่หน้าวานแม่นบ่จ้าแต่ว่าทั้งอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลยังมีหน้าดำอยู่เด้อจ้าเพิ่นจะร่วมกลุ่มกันแบบนี้แหละจ้าแบบนี้
เอาผู้ดำก็อยากดำเด้
ร่วมกลุ่มกันลงดำหน้าเพราะว่าเฮ็ดหน้าดำนี่จะได้ผลผลิตดีกว่าหน้าวานเนาะแม่นเฮาดำห่างมันก็จะได้
บ่ก็ย่านหมู่เว้า
เข้าหลายกว่าหน้าวานเพราะว่ามันจะเสมอ
ว่าอยากได้คืออัน
แล้วก็บ่เปลืองฝุ่นเปลืองปุ๋ยพร้อม
ลกบ่ลกมือสามเฮือนไผเฮือนมัน เอาเด้
บรรยากาศแบบนี้หาเบิ่งยากเด้อจ้า มีแต่ทางภาคอีสาน จะอบอุ่น อบอุ่น พูดคุยกัน นี่ล่ะน้ำใจ ร่วมด้วยช่วยกันน้ำใจทั้งคนอีสาน ความสามัคคีปองดองกันจ้ะ มาเบิดบ้านจ้ะเบิดหมู่บ้าน มอเตอร์ไซค์ได้หลายนี่ มาดำนาเด้อจ้า มาเด้อ กำลังแล้วจ้ากำลังแล้วหน้าซีไล กำลังแล้วแล้ว ให้ก็จะมาร่วมกันแล้วแล้วค่อยก็จะ สินน้ำใจเจ้าของหน้าเนาะเจ้าของหน้าเพิ่นก็มี หมูจ้าเพิ่นก็จะปันหมูให้ คนละ
อันนั้นมาแต่ปั่นเนาะ
กองคนละกองคนละพูดคนละพูดเลย มันก็จะให้คนละ2 โล2 โลไปเลย
ว่าอยากปั่นอยู่เขาเจ้าโต๊ะอากาศ
สินน้ำใจเป็นสินน้ำใจจ้า
เลยบ่ได้ปั่น
นี่คือสินน้ำใจเจ้าของหน้าเพิ่น แบ่งกันมาเฮ็ดกินอยู่ เฮือนไผเฮือนมันเนาะหันใจ